เพลงแนวหมอลำนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สาวนักเรียน ซุมื้อนี้บ่เป็นคือตั้งแต่ก่อน วอนนักเรียนสาวผู้ส่ำน้อยมาฟังข้อยจื่อเอา คันแม่นข้อยบ่เว้าย้านเจ้าปวงพากันไป มีความรักบ่สนใจฮอดการเรียน ถิ้มเรื่องเรียนให้เพล่ม เห็นกันมานานๆเรื่องตำนานสาวนักเรียนมอ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเด็กไทยจะเป็นอย่างนี้ เตรียมตำรับตำราเอาไว้เบื้องหน้า หลอกว่ามาเรียน ที่จริงเธอไม่มาเรียนสาวน้อยนี้เรียนไปเที่ยวกับแฟน เดินควงแขนกับแฟนคนโก คนโกละชุดเอามาเปลี่ยนชุดนักเรียนน้องนางถิ่มไว้ ถิ่มไว้นำพุ่มไม้บ่ได้เงินให้ไว ให้ไว ให้ไวเจ้าใส่เอามาเรียนเจ้าผู้สาวบ่กล้าเหียนปานนี้เรียนเอามาใส่ ลืมแล้วใช่ไหมดวงใจของพ่อและแม่ ท่านเฝ้าดูแลรักที่แท้คือพ่อแม่เรา รักในวัยเรียนจงหยุดไว้เวียนตั้งใจเรียนต่อ เก็บใจไว้รอเรียนจบแล้วเนาะพ่อแม่ภูมิใจ เรียนจบเมื่อไรโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วค่อยมีรัก พากเพียรกันเรียนสูงล้น พากเพียรให้เรียนสูงล้น ลูกๆทุกคนคือความหวังพ่อแม่ให้ พ่อแม่แล้วเพิ่นภูมิใจเจ้าสมคำเว้าเพิ่นขึ้นหวังรักที่ดีต้องมีขอบเขตอย่าได้ไปทำอะไรเกินเหตุ น้องจงตั้งใจใฝ่เรียนรู้ น้องจงตั้งใจใฝ่เรียนเด้อ เป็นไปแล้วเนาะคนรุ่นใหม่ เป็นไปแล้วละเนาะคนรุ่นใหม่ พ่อส่งเงินมาให้เธอไว้เราเรียนแต่ว่าเจ้าน้องสาวบ่สนใจ แต่ว่าเจ้าน้องสาวบ่สนใจนี่เล่นตามผู้บ่าวไปอยู่ไสแล้วน้อน้อง อยากให้น้องสาวหันกลับมาทบทวนดูใหม่ เรื่องรักเรื่องใครพักไว้คงไม่เสียหาย แต่เรื่องการเรียนอยากให้เธอนั้นตั้งใจศึกษา การเรียนล้ำค่าอยากให้เธอมาตั้งใจพากเพียร พากเพียรกันเรียนสูงล้น พากเพียรกันเรียนสูงล้น ลูกๆทุกคนคือความหวังพ่อแม่ให้ พ่อแม่เพิ่นภูมิใจเจ้าสมคำเว้าเพิ่นขึ้นหวังรักที่ดีต้องมีขอบเขต อย่าได้ไปทำอะไรเกินเหตุ น้องจงตั้งใจใฝ่เรียนรู้ น้องจงตั้งใจใฝ่เรียนเด้อ เออ ประมาณนี้นะครับ จบครับ